อ้าวของมาส่งอะไรเนี่ย
ไม่รู้ ของยังวะ
เดี๋ยวข้างหน้าคือผมดกแต่ ข้างหลังมันคือเป็นบางๆ
<laughs>
<laughs> ดกแต่ข้างหน้า
เอ๊ะของ ของอะไรวะ
<laughs>
บ่หัว
มีค่าใช้จ่ายไหมครับ
เออแมน อะไรอ่ะ คำลับแล
ไม่รู้ อ๋อ
คำลับแลหมายความว่าไง
ก็ที่เคยส่งอันนี้ไงพวกหมี่กรอบพวกอ่ากล้วยตากไง
อ๋อ ไม่ใช่ลูกพักส่งมาให้อีกเลยเนี่ย
ใช่ อะไรเหรอ
กล้วยตากลูกพักส่งมาให้อีกแล้วค่ะถึงแล้วนะคะ
นี่แหละเก่งจะได้กิน
เอาก็กินแล้วเนาะ
รอบที่แล้วเก่งไม่ได้กินสักอันเลย
อย่ามาว่า
จริงๆไม่ได้กิน
จะมาว่าจะมาตัว กินน้ำกันนี่แหละ
นี่แหละครับกล้วยตาก